รัฐเตรียมทุ่มเงิน 20,000 ล้าน แจกคนว่างงาน คนละ 4,000 บาท เยียวยากว่า 5 ล้านคน วันที่ 23 มีนาคม 63 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เวลา 14 นาฬิกา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการ บริหารสถานการณ์ แพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ณ ตึกสันติไมตรีหลังนอก โดยวาระที่จะมีการนำมาพิจารณา คือการประเมินมาตรการควบคุมโรคระบาดที่ผ่านมา เพื่อพิจารณามาตรการเพิ่มเติม รวมทั้งพิจารณาแพ็กเกจ มาตราเยียวยา ผลกระทบชุดที่ 2 หลังจากการปิดสถานที่เพิ่มเติมตั้งในกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดต่างๆ ซึ่งทำให้มีสถานบริการ ร้านค้า ภาคเอกชน ได้รับผลกระทบวงกว้าง และมีพนักงานต้องว่างงาน และตกงานจำนวนมาก คาดว่าหนึ่งในมาตรการเป็นของกระทรวงการคลัง จะขอให้ที่ประชุมอนุมัติงบกลาง รายงานเงินสำรองจ่าย เพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็นปีพ.ศ. 2563 จำนวน 20,000 ล้านบาท เพื่อมาเป็นค่าใช้จ่ายในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ว่างงาน จากคำสั่งปิดสถานการณ์ ที่เป็นการชั่วคราวของกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆ ซึ่งคาดว่ามีจำนวนประมาณ 5 ล้านคน โดยผู้ว่างงานเหล่านี้จะได้รับการแจกเงินคนละ 2,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 2 เดือน รวมจะได้รับคนละ 4,000 บาท แหล่งข่าวมาจากทำเนียบรัฐบาลระบุว่า วาระที่จะมีการนำมาพิจารณาคือการประเมินมาตรการควบคุมการระบาดที่ผ่านมา เพื่อพิจารณามาตรการเพิ่มเติม รวมทั้งพิจารณาแพ็กเกจมาเยียวยาผลกระทบ จากการปิดสถานที่เพิ่มตั้งในกรุงเทพมหานคร ปริมณฑลและจังหวัดต่างๆ ซึ่งทำให้มีสถานบริการร้านค้าภาคเอกชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง และมีพนักงานต้องว่างงานและตกงานจำนวนมาก จึงจะมีการนำข้อเสนอแต่ละหน่วยงาน ทั้งกระทรวงการคลัง กระทรวงแรงงาน สำนักงานประกันสังคม และข้อเสนอจากภาคส่วนต่างๆ มาพิจารณาอย่างรอบคอบ เพื่อให้ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่ม ที่ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในตอนนี้ และเมื่อคณะกรรมการอนุมัติแล้ว บางส่วนก็ต้องนำเข้าที่ประชุมครม.วันอังคารที่ 24 มีนาคม และบางส่วนก็เป็นอำนาจของหน่วยงานที่อนุมัติได้เอง แหล่งข่าวระบุ รัฐบาลเตรียมทำประกันไวรัสโคโรนาโควิด -19 ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นายสุทธิพลทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.เปิดเผยว่า คปภ.ได้นำเสนอแผนการจัดทำประกันภัยโควิด -19 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 14.6 ล้านคน ให้กระทรวงการคลังพิจารณาเรียบร้อย ตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการดูแลสุขภาพและลดผลกระทบการเผยแพร่โรคระบาดไวรัสให้กับประชาชนโดยเฉพาะ ผู้ที่มีรายได้น้อยได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด ทั้งนี้แผนประกันโควิดที่เสนอไป รัฐบาลจะเป็นผู้รับผิดชอบเบี้ยประกันภัยให้ทั้งหมด โดยใช้งบประมาณกว่า 1,400 ล้านบาท ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องจ่ายเลย โดยคิดค่าเบี้ยคนละ 99 บาท ระยะเวลาประกัน 1 ปี ให้ความคุ้มครองกรณีเจ็บป่วยด้วยภาวะโคม่าหรือโรคร้ายแรงที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสโควิด ได้รับความคุ้มครองคนละ 100,000 บาท อีกทั้งยังได้ค่าชดเชยรายวัน ระหว่างการรักษาอีกวันละ 300 บาท สูงสุดนาน 30 วัน รวมไม่เกิน 9,000 บาท อย่างไรก็ตาม ขั้นตอนหลังจากนี้ ต้องรอกระทรวงการคลัง พิจารณารายละเอียดอีกครั้ง ว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ หรือต้องการให้ปรับปรุงเงื่อนไข ด้านเบี้ยประกัน หรือความคุ้มครองเพิ่มเติมอะไร จึงยังระบุไม่ได้ ว่าจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่ ส่วนประชาชนทั่วไป ที่ต้องการทำประกันภัยโควิด ขณะนี้บริษัทประกันภัยหลายแห่งก็ยังเปิดขายอยู่ โดยมีค่าเบี้ยเริ่มต้นที่ 99 บาทเช่นกัน สมชายเร่งรัฐบาลประกาศพรก.ฉุกเฉินคุมโควิด -19 วันที่ 24 มีนาคม 63 นายสมชายแสวงการ สมาชิกวุฒิสภาสว โพสต์ข้อความเรียกร้องรัฐบาลประกาศใช้พรก.ฉุกเฉิน ควบคุมการระบาดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ -19 หรือโรคโควิด -19 เพราะอำนาจพิเศษนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล จะสามารถนำมาใช้รับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน มีบัญญัติในมาตรา 9 และ 11 รวมๆประมาณ 16 มาตรการเช่น ห้ามประชาชนออกนอกเคหสถาน หรือเคอร์ฟิว สั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ สั่งปิดเส้นทางคมนาคม ห้ามชุมนุมมั่วสุม หรือไปรวมตัวกักตัวจำนวนมาก ห้ามนำเสนอข่าวสารที่กระทบกับสถานการณ์ ห้ามใช้อาคารสถานที่กำหนด รวมถึงประกาศให้เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเป็นเจ้าพนักงาน ตามพรก.ฉุกเฉิน ซึ่งจะทำให้มีเอกภาพในการปฏิบัติและการสั่งการมากขึ้นด้วย แต่มาตรการพิเศษเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติทันทีหลังประกาศใช้พรก.ฉุกเฉิน แต่ต้องให้นายกประกาศข้อกำหนดเป็นเรื่องๆ เป็นมาตรการไป เสมือนใน3จังหวัดภาคใต้ที่ประกาศใช้กฎอัยการศึก และพรก.ฉุกเฉิน แต่ไม่เคยประกาศเคอร์ฟิว มีแค่ขอความร่วมมือห้ามออกจากบ้าน บางช่วงเวลาเท่านั้น ประเทศไทยต้องชนะ ถึงเวลาใช้ยาแรงได้แล้วครับ